อย่างอ่อยเลยเฮ้ย ซองซองว่ะเฮ้ยซองว่ะ เอาเปล่าเอาเปล่า เฮ้ยอ่อยขนาดนี้แล้วต้องจัดแล้วจริง ต้องจัดแล้วเพื่อนลุยอย่างนี้ต้องลุยแล้วเป็นกูกูลุยแล้ว ดูดูดูเห็นปะจะนั่งกุมมือกันอยู่แล้วนะเห็นไหมน่ะ ดูดู จัดไป ต้องลุยแล้วเพื่อน มาขนาดนี้แล้วให้กูแกล้งซะดีๆ เฮ้ยเอาวะเอาวะเขาเริ่มจะควักอาวุธนะฮะด้วยการแต่งชุดขั้นเทพ เข้าไปในห้องเรียบร้อยแล้วครับผม อ่ะไอ้เหี้ยออกมาเหมือนเดิมไอ้สัส ฟาร์มนั้นดูเหมือนไม่ work นะครับเราต้องย้ายมาที่ฟาร์มแบบว่าหาคู่โดยเฉพาะอะไรอย่างนี้เอาง่ายๆคือฟาร์มสำหรับ นั่งแรดอะควรจะหาตำแหน่งที่คิดว่าเราสวยที่สุดนะครับ แล้วก็เด่นที่สุด แล้วก็แรดที่สุดด้วยครับนอนแรดเลยแล้วกันเผื่อจะมีคนมาสนใจอะไรอย่างนี้ นี่กูต้องตั้งป้ายหาคู่ด้วยไหมเนี่ยถึงมึงจะเข้ามาจีบกูหรือกูต้องเข้าไปจีบมึงก่อน เฮ้ยเราเราเห็นเหยื่อครับเหยื่อนั่งอยู่คนเดียวเราต้องอะ แล้วมึงเดินไปไหนนะตอนนี้เรากำลังเล็ง คนที่อยู่กิลเสื่อมนะครับผม วินเซนต์วินเซนต์ ว่าไงครับวินเซนต์เมื่อกี้เห็นเดินวนอยู่แถวนี้หลายรอบเลยนะครับผม ว่าไง ต้องต้องลุยแล้วต้องลุยแล้ววินเซนต์ ไม่เอาเหรอ ไอ้เหี้ยหาคู่เกย์